นี่เร็วๆสิเดี๋ยวผัวฉันมันก็เข้ามาเห็นหรอก
รู้แล้วนะ
อย่าเพิ่งตกใจเอามันออกก่อนดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เข้ามาเห็นหรอก
แต่แก นี่มันยาเสพติดเลยนะเว้ยแก แกเอาของแบบนี้ไว้กับตัวแกได้ไงวะแกไม่กลัวโดนจับหรอ
ยาเนี่ยมันไม่ใช่ของฉันหรอกแก แต่ว่ามันเป็นของพี่เบย์ต่างหาก
ฮะ นี่ ผัวแกค้ายาเหรอ
ก็ใช่อะดิแล้วฉันก็เพิ่งรู้วันนี้นี่แหละ
ไม่อยากจะเชื่อเลยแก ว่าแก จะเอาผู้ชายแบบนี้มาทำผัว
แก คนเราอ่ะมันก็ผิดพลาดกันได้ ถ้าฉันรู้เนี่ยฉันก็ไม่เอามันมาหรอก ฉันว่า เรารีบแจ้งตำรวจก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะรู้ตัว
เดี๋ยวนะแก นี่แกจะแจ้งตำรวจจับผัวแกเนี่ยนะ แล้ว งานแต่งแกล่ะ
โอ๊ยแกขนาดนี้แล้วอ่ะฉันไม่แต่งงานกับคนอย่างมันหรอก ฉันว่า เรารีบไปกันดีกว่าถ้ามันรู้ว่าพวกเรารู้อ่ะมีหวังมันได้ฆ่าปิดปากพวกเราแน่เลยอ่ะ
อุ้ย อยู่ไหนเนี่ย
เร็วๆดิแก
เจอแล้ว ฉันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราสองคนหรอกนะ ฉันถึงยอมช่วยอ่ะ
เออฉันรู้แล้วนะไว้ฉันเนี่ยจะตอบแทนแกทุกอย่างเลย ไปเถอะแก
ครับเฮีย ผมเตรียมของให้เฮียแล้วนะ เฮียก็มาเอาของที่งานแต่งผมได้เลย แล้วระวังตำรวจด้วยล่ะเฮีย เฮ้ย ยาหายไปไหนวะ เฮ้ย หรือว่ามีคนรู้วะ วิธีการแล้ว
เร็วๆสิแก
เดี๋ยว นี่เธอจะไปไหน ฉันถามว่าจะไปไหน
คือฉัน
จะไปเติมหน้านะคะ
ใช่ค่ะพอดีว่าฉันจะไปเติมหน้ากับเพื่อนนะคะ
นี่เธอจะออกไปเติมหน้าข้างนอกนี่เหรอ นี่มันจะเริ่มเวลางานแต่งแล้วนะ
พอดี กระเป๋าเครื่องสำอางอยู่ในรถนะคะ
ฉันไม่ได้ถามแก ฉันถามเจ้าสาวของฉัน แล้วนั้นนายซ่อนอะไรไว้ในเสื้อน่ะ ฉันบอกให้ตอบ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้ซ่อนอะไรไว้นะคะ
นี่พวกเธอสองคนไม่ได้ไปรู้อะไรมาใช่ไหม
เปล่านะคะ ว่าแต่คุณพูดเรื่องอะไรเหรอคะ ฉันงงไปหมดแล้วนะเนี่ย
ก็มันน่าสงสัยไง เธอเองก็เหมือนกัน พิธีจะเริ่มอยู่แล้ว ยังจะย่องออกไปข้างนอกอีก กลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเธอทั้งสองคนอะ
เอาไงดีวะแก
กระซิบอะไรกัน
เปล่านะคะ
งั้นก็เปิดออกมาสิว่านายซ่อนอะไรไว้ ฉันบอกให้เปิดออกมา
ไม่มีอะไรนะคะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก เปิดออกมา
อ๋อ หมาค่ะ หมา อย่าเข้าไปเลยนะคะ คุณแพ้ขนหมาไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมเธอไม่บอกกันตั้งแต่แรกอะ แต่จะปล่อยให้ฉันแพ้อย่างนั้นเหรอ
ขอโทษค่ะ พอดีว่าฉันกับอุ้ยเนี่ยกำลังจะออกไปปล่อยข้างนอกพอดีเลยค่ะ รู้ว่าคุณแพ้ขนหมาน่ะ
แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยว ฉันให้แกไปได้แค่คนเดียว
แต่เดบิวต้องไปเติมหน้านะคะ
ไม่ต้องเติมแล้ว
แต่ว่า
นี่ ฉันพูดคำไหนมันก็ต้องเป็นคำนั้น นี่ถ้าพวกแกสองคนคิดทำอะไรโง่ๆแล้วล่ะก็ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ ไป
โอ๊ย โอ๊ย ปล่อย
ฮัลโหลเฮีย พอดีของผมหายอ่ะ เฮียไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็ตาม ใครที่มันเอาของผมไปอ่ะ ผมก็จะตามคืนมันมาให้ได้ ผมไม่ยอมซวยหรอก บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าเธอเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นใช่ไหม
คุณพูดอะไรอะคะ บิวไม่รู้เรื่อง
ดูจากท่าทีที่เธอกลัวฉันนะ เหมือนกับว่าเธอรู้อะไรบางอย่าง
เปล่านะคะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นอะ
โกหก นึกว่าฉันไม่รู้ทันเธอเหรอ
ถ้าคุณคิดว่าฉันโกหกเนี่ย คุณก็ลองพูดมาสิคะ ว่าฉันเนี่ยไปรู้ความลับอะไรของคุณมา คุณถึงได้เป็นเดือดเป็นร้อนขนาดเนี้ย หรือว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีคะ
นี่แสดงว่าเธอรู้จริงใช่ไหม ฉันถามว่าใช่ไหม
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโหย ทำอะไรกันอยู่เหรอคะเนี่ย โอ้ย ตายจริง งานแต่งทั้งที ทำไมสองคนทำหน้าเคร่งเครียดแบบนั้นล่ะ อ่ะ บ่าวสาวดื่มน้ำให้ชื่นใจกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวพิธีก็เริ่มแล้วนี่อ่ะ เรื่องหมา ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันจัดการให้แล้วไป รีบไปโถงแต่งงานกันกว่านะ แก้วเอาไว้นี่แหละ ไป
ไปสิ
เดี๋ยวแขกจะมาแล้วเร็วๆเลย ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่แกจะไปไหน
ช่วยด้วย
ไอ้ บ้าไอ้ นี่พวกแกรู้เรื่องฉันทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันแจ้งตำรวจจับแกแล้วด้วย
อี
โอ๊ย พี่บิวจะทำอะไรเพื่อนฉันนะ
ฝันไปเถอะฉันจะจับนางนี่เป็นตัวประกันยังไงซะฉันก็ไม่ยอมโดนจับง่ายๆหรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยทำไมฉันหายใจไม่ออกวะ นี่แกทำอะไรฉันเนี่ย ทำไมฉันถึงหายใจไม่ออก
หัวเราะที่หลังดังกว่าอย่ะ
แกหมายความว่าอะไร
จะเอาไงดีวะเนี่ย จะช่วยเพื่อนก่อน หรือไปแจ้งตำรวจดี โอ้ย ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ย น่ารักจังเลยลูก หมาใครเนี่ยอุ้ย อย่ากัดนะ โอ้ย เอ๊ะ ไอ้เบมแพ้ขนหมานี่หว่า อุ้ย โดนแน่
นี่แกเอาขนหมามาใส่ในน้ำดื่มให้ฉันกินเหรอ
Yes.
โหยุ้ย ฉันคาดไม่ถึงเลยอะ
อย่าเพิ่งชมตอนนี้ รีบไปกันเถอะ
แล้วไอ้หมอนี่อะ
ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันแจ้งตำรวจแล้ว เดี๋ยวเขาคงมาแล้วล่ะ รีบไปกันเถอะ
เฮ้ย
ว้าย ตายหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่อยากโดนข้อหาฆาตกรรมนะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ยังไม่ตายหรอกแก มันก็แค่สลบไปแหละ แต่ก็ดีแล้วแหละ มันจะได้ทำอะไรเราสองคนไม่ได้ ขอบใจมากนะแกที่ช่วยฉันอะ
จ้า คราวหลังอะ คิดจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนน่ะก็ให้ฉันสแกนก่อนนะ ไม่ใช่เธอไปเอาเอเย่นค้ายาที่ไหนก็ไม่รู้ เกือบซวยแล้วไหมล่ะ
จ้า รู้แล้วนะ ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอก ตายปะเนี่ย